ชีวิตคอมพลีทเมื่อจองกุก BTS คิดช่อง YouTube ให้นักเต้น สวัสดีทุกคนค่ะ เชื่อว่าเรื่องนี้นะคะทำแฟนคลับฮือฮาและตกใจไปตามกันค่ะ กับทางที่หนุ่มจองกุกวง BTS ศิลปินชื่อดังระดับโลกที่ตัวเองนะคะได้คิดช่อง YouTube ให้นักเต้นชาวเกาหลีใต้ ที่ชนะรายการดังนะคะก็หลังจากที่member BTS ทั้ง เจ็ด คนได้เปิด ไอ จี ส่วนตัว เราก็จะได้เห็นไลฟ์สไตล์ของพวกเขามากยิ่งขึ้นค่ะล่าสุดเลยนะคะกับทางคุณโซนาอินค่ะได้โพสต์การตอบกลับ คิว แอนด์ เอ นะคะของเขาบน ไอ จี หนึ่งในนั้นนะคะเห็นว่ามี account ของจองกุก BTS อยู่ด้วย ที่ทางคุณนาอินนะคะให้แฟนคลับช่วยคิดช่อง YouTube ให้หน่อย หลังจากที่แฟนคลับนะคะเรียกร้องกันมาจำนวนมากนาอินค่ะ เธอเป็นนักเต้นอายุแค่ สิบเก้า ปีเท่านั้น ผู้ที่ชนะรายการ Street Dance Girl Fighter เธอเก่งมีความสามารถครบองค์ประกอบ และหลายคนนะคะก็ชื่นชอบถึงความสามารถของเธอ เธอนะคะเต้นเก่งอยู่แล้ว เธอนะคะไม่เพียงแต่เป็นส่วนหนึ่งของนักเต้นที่รับการยกย่อง เธอยังเป็นนักออกแบบท่าเต้น และครูสอนเต้นในสตูดิโออีกด้วยในรายการนี้นะคะ นาอินได้รับความสนใจเป็นอย่างมากค่ะ แม้กระทั่ง BTS ก็ยังดูอยู่ อาร์ เอ็ม นะคะ ยังคงให้การสนับสนุนของเธอสำหรับรายการก่อนหน้านี้เช่นกัน ดูเหมือนว่านาอินนะคะ เธอกำลังจะสร้างช่อง YouTube ของเธอในเร็วๆนี้ และเธอได้ขอคำปรึกษาจากผู้ที่ติดตามเธอนะคะ ให้เขาช่วยคิดช่องให้หน่อยอะไรประมาณนี้ หนึ่งในนั้นนะคะ เห็นว่าจะเป็นจองกุก BTS ที่ช่วยคิดชื่อช่องให้กับเธอนะคะ เขาส่งคำตอบของคำถาม และแนะนำในชื่อ Have a Good Na In ขอให้มีความสุข นี่คือชื่อช่องที่จองกุกนะคะ แนะนำให้กับนาอิน ชื่อนี้เป็นการเล่นสำนวนในวลี นอนหลับฝันดี นาอินนะคะ ได้โพสต์ภาพหน้าจอของเขานะคะ ดูเป็นเรื่องราวของเธอ พร้อมกับอีโมจิที่ตื่นเต้นแบบนี้ ตามที่ทุกคนได้เห็นกันเลยค่ะ ไม่คิดไม่ฝันนะคะ ว่าหนุ่มจองกุ๊กศิลปินชื่อดังระดับโลกแบบนี้นะคะ จะมาคิดช่อง YouTube ให้ ในส่วนของนาอินนะคะ เธอได้ติดตามนักร้องดาราเกาหลีใต้หลายคนเลยค่ะ บน ไอ จี ของเธอนะคะ ยังรวมไปถึง member BTS ทั้ง เจ็ด คนอีกด้วยช่างเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนะคะในชีวิตแฟนคลับที่ซุปเปอร์สตาร์ดังระดับโลกนะคะให้ความสนใจอย่างใกล้ชิดกับทักษะของเธอนะคะที่มีความสามารถครบ แน่นอนว่า BTS นะคะเป็นที่รู้จักกันดีว่าสนับสนุนเยาวชนที่มีความสามารถเก่งทั้งสนับสนุนเยาวชนทั่วโลกอยู่แล้วค่ะ ดังนั้นจึงไม่เป็นที่น่าแปลกใจเลยนะคะ ขอแสดงความยินดีกับคุณนาอินนะคะกับที่ช่อง YouTube ที่มีชื่อว่า Have a Good Na In ด้วยนะคะ
ทุกๆคนนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์ข่าวสารดีๆจากช่องของเรากันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ